สวัสดีครับ ร้านรังสิตทำสีล้อครับ วันนี้ก็เอาผลงานการทำสีนะครับล้อแม็กบิ๊กไบค์นะครับ touring นะครับ touring สี่สูบพันซีซีนะครับ ล้อแม็ก touring สี่สูบพันซีซี สีนี้ผมขอเรียกเทาเมทัลลิกและการเทาเมทัลลิกนะครับ อันนี้ผมตั้งชื่อของผมเองนะเทาเมทัลลิกนะครับท่านใดสนใจสีนี้ก็เรียกเทาเมทัลลิกนะครับ ถ้าของร้านผมเรียกเทาเมทัลลิกแล้วกัน หรือบางคนจะเรียกเทาดำก็ได้นะครับแต่ผมขอ ตั้งสีนี้นะครับของร้านผมว่าเทาเมทัลลิกนะครับเทาเมทัลลิก อันนี้เป็นสีเทานะครับแต่ว่าลูกค้านะครับ ใส่เป็นเอฟเฟกต์ประกายสีทองนะครับเพิ่มเอฟเฟกต์ประกายสีทองนะครับอันนี้สีเทาเมทัลลิกนะครับอันนี้ล้อหลังนะครับ touring สี่สูบพันซีซีนะครับ touring สี่สูบพันซีซี ผู้ใช้รถน่าจะพอจะนึกออกอยู่นะครับว่าพันซีซีสี่สูบมีรุ่นอะไรบ้างนะครับอันนี้ล้อแม็ก พันซีซีนะครับพันซีซีสี่สูบครับพันซีซีสี่สูบเป็นรถ touring ท่องเที่ยวนะครับคันนี้ สีเทาเมทัลลิกอันนี้ล้อหน้าครับล้อหน้า ล้อหน้าก็ขอโชว์ด้านเดียวนะครับเพราะว่าสองฝั่งเนี่ยมันเหมือนกันเนี่ยครับสองฝั่งจะพลิกไปพลิกมามันก็เหมือนกัน นะครับเนี่ยเหมือนกัน พวกหน้าแปลนต่างๆเราก็ปิดกันสีให้นะครับเนี่ยครับทั้งสองฝั่งนะครับไอ้บริเวณนี้เราก็งัดซีลออกนะครับจุบลมเราก็ปิดกันสีนะครับหน้าแปลนยึดจานดิสต่างๆเนี่ยเราปิดกันสีนะครับอันนี้ล้อหน้า อันนี้ล้อหลังนะครับในล้อหลังก็เช่นกันนะครับหน้าแปลนจานดิสบริเวณนี้เราก็งัดซีลออกนะครับแล้วก็ปิดกันสีนะครับ การทำสีทุกๆคู่ก็ไม่ได้ถอดยางนอกนะครับไม่ได้ปล่อยลมยางเนี่ยนะครับรับประกันนะครับรับประกันเลยว่าสีเข้าสุดขอบแม็กแน่นอนมองยังไงก็มีแต่สีครับ ถึงจะไม่ได้ถอดยางนอกนะครับถึงจะไม่ได้ปล่อยลมยางเนี่ยรับประกันนะครับสีเข้าสุดขอบแม็กแน่นอน ยังไงก็มีแต่สีติดทั่วแน่นอนครับเหมือนเหมือนถอดยางพ่นแน่นอนครับรับประกันเหมือนถอดยางพ่นแน่นอน แล้วแต่ความชำนาญของแต่ละร้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นประกายทองยังไงอันนี้ลูกค้านะครับเพิ่มค่าใช้จ่ายใส่เอฟเฟกต์ประกายทอง อ่านี่เลย นี่นะครับเวลาโดนแสงแดดเนี่ยมันจะประกายสีทอง อันนี้มองของมองผ่านกล้องวิดีโอเนี่ยมัน drop ไปเยอะเลยนะมัน drop ไปเยอะมากๆเลยนะครับต้องเห็นของจริงนะครับต้องเห็นของจริงแล้วจะเห็นแล้วว่าโหประกายทองจ๋าๆเลย ประกายทองจ๋าๆเลยถ้าเห็นของจริงเนี่ยผมมองผ่านหน้าจอมือถือผมเนี่ย ประกายทองมัน drop ลงไปเยอะมากๆเลยนะครับอันนี้ล้อหลัง อันนี้ล้อหน้า เนี่ยพอจะเห็นไหมครับประกายทองมัน drop ลงไปเยอะเลยอ่ะ อ่านี่นะครับ ยังไงท่านใดสนใจทำก็ลองติดต่อแชทพูดคุยได้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะครับร้านรังสิตทำสีล้อสวัสดีครับ